เกาะติดทุกขอบสนาม เคลียร์ทุกข่าวกีฬาที่คุณอยากรู้ สด ใหม่ ทันใจ ในรายการ สนทนากับจ่าแฉ่ง
สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพครับ วันอาทิตย์ที่ 17 พฤศจิกายน 2567 สนทนากับจ่าแฉ่ง รายการพิเศษครับท่านผู้ฟังวันนี้มาพบท่านผู้ฟังอย่างพิเศษครับท่านผู้ฟังครับ เพราะว่าติดตามดูการแข่งขันกอล์ฟที่สาวไทยของเราไปแข่งนะครับ แต่ว่าปรากฏว่าเอาใจช่วยสาวไทยที่ไม่ได้แข่งอย่างที่ทราบกันอยู่แล้วครับ นั่นก็คือรายการกอล์ฟที่เรียกกันว่ารายการ The Annika Driven By นะครับ Gainbridge at Pelican ที่ฟลอริดานะครับ ซึ่งเป็นรายการสุดท้ายอย่างเป็นทางการนะครับของฝ่ายหญิงเนี่ยนะครับ แล้วก็จะมีการเก็บคะแนนสะสม 1 ใน 60 คน รวมแล้ว 60 คนที่จะไปแข่งขันในรายการสุดท้ายเพื่อล่ารางวัลในสัปดาห์หน้ากันต่อไปนั้นนะครับ ก็มีสาวไทยเราไปแข่งหลายคนนะฮะ แต่ปรากฏว่าคนที่ไม่ได้แข่งนะครับคือจีโน่หรือว่าอาฒยา ฐิติกุล แต่เรากลับเชียร์อย่างกันอย่างเต็มที่อย่างที่จ่าแฉ่งได้เกริ่นมาหลายวันแล้ว เหตุเพราะว่าคู่แข่งของอาฒยานั้นนะครับที่จะลงแข่งในรายการนี้ต่างลุ้นนะครับที่จะมีโอกาสคว้ารางวัลพิเศษที่เราเรียกกันรางวัล Aon List Reward Challenge นะครับท่านผู้ฟัง รางวัลที่จะให้ 1 ล้านเหรียญแก่คนที่ทำคะแนนสะสมในคะแนนหลุมยากหรือคะแนนหลุมเสี่ยงเนี่ยได้ดีที่สุดครับ และอย่างที่เราได้ทราบกันว่าน้องจีโน่ของเราทำคะแนนสะสมไว้ทั้งปีดีที่สุดครับสำหรับหลุมเสี่ยงนะครับในการแข่งขันนะก่อนนั้นก็เธอก็ตัดสินใจที่จะไม่ลงในรายการนี้เพื่อที่จะรักษาคะแนนเฉลี่ยนั้นไว้นะครับ แต่อย่างไรก็ตามก็นำเยอะละนำเหนือกว่าคนอื่นๆเยอะ แต่ว่าเพื่อความไม่ประมาท การไม่ลงมาเสี่ยงก็แปลว่าไม่ดีไม่ร้ายละ ขอคะแนนนี้เดิม ถ้าหากว่าเราเล่นดีก็ดีไป ถ้าเราเล่นร้ายนะครับคะแนนมันอาจจะทรุดลงมา นี่ถ้าหากว่าทรุดลงมาแล้วอีก 3-4 สาวที่เขาจ่ออยู่นั้น เกิดเล่นดีมีปาฏิหาริย์ขึ้นมาเนี่ยก็จะทำให้เขามีโอกาสมากขึ้น เพราะฉะนั้นการที่เราไม่เล่นก็เท่ากับว่ายังดี เพราะอย่างน้อยเราก็ยังอยู่ที่เดิม ไม่ต้องเสี่ยงว่าคะแนนจะลดลง ก็ปล่อยให้สาวๆที่เหลือ ไม่ว่าจะเป็นแฮรันริว ไม่ว่าจะเป็นรูนิงยิน ไม่ว่าจะเป็นเนลลี่คอด้า หรือไม่ว่าจะเป็นลิเลียวูนั้นไปแข่งกับตัวเองครับ ถ้าทุกคนสามารถทำหลุมยากในรายการดีในรายการดีแอนิก้านี้ได้นี่นะครับท่านผู้ฟัง คือหลุม 14 ซึ่งเป็นหลุมพาร์ 5 อย่างที่จ่าแฉ่งได้เกริ่นไว้นะครับ ถ้าใครทำหลุมนี้ได้ทุกคนนั้นเนี่ยยากหน่อยละ แต่ว่าก็มีสิทธิ์ทำได้ เรื่องของกอล์ฟมันมีปาฏิหาริย์ได้ นั่นก็คือต้องทำ Eagle นะครับ1หลุมแล้วก็ double Eagle หรือ albatross อีก1หลุมคือโดยกติกาเนี่ยเขาจะเอาที่ดีที่สุด2หลุมใช่ไหมครับก็ปรากฏว่าคะแนนของสาวๆเหล่านี้ตามของเราห่างมากจะต้องทำให้ได้ถึงขนาดที่ว่า1 Eagle กับ1 double Eagle เลยนะจึงจะแซงเนี่ยอย่างนั้นก็ตามนะครับแม้ว่าจะรู้ว่ายากแต่เราก็อดที่จะลุ้นอดที่จะเชียร์กันไม่ได้นะครับการแข่งขันวันแรกผ่านไปนะไม่มีใครทำได้เราก็เฮวันที่2ผ่านไปยังไม่มีใครทำได้เราก็เฮพอถึงวันที่3เมื่อคืนนี้ซึ่งเป็นคืนวันเสาร์นะครับดูกันจนดึกดื่นเช้าวันอาทิตย์จ่าแฉ่งก็นั่งดูอยู่นะครับก็พบว่าไม่มีใครทำได้ครับ โดยสรุปแล้วเนี่ยนะสาวๆที่เป็นคู่แข่งอย่างทางด้านของแฮรันริวเนี่ยได้พาหมดทั้ง3วันเลยเมื่อคืนจ่าแฉ่งก็ลุ้นพาไปนะครับลูนิงยินนะฮะได้เบอร์ดี้วันแรกได้วันที่2พาเมื่อคืนก็ได้แค่เบอร์ดี้ เนลลี่คอด้าครับโอ้โหคนนี้เก่งหน่อยเบอร์ดี้เบอร์ดี้เมื่อคืนก็เบอร์ดี้อีกขนาดตีลงหลุมทรายก็ยังทำเบอร์ดี้ได้นะฮะแต่ก็แค่เบอร์ดี้เบอร์ดี้ไม่มี Eagle มารออยู่เลยใช่ไหมครับลิเลวูก็เช่นเดียวกันนะฮะก็ได้เมื่อคืนก็ได้แค่พาร์เท่านั้นเองครับ2วันแรกได้เบอร์ดี้สรุปแล้ว4คนที่มีสิทธิ์ลุ้นเนี่ยไม่มีใครได้ Eagle ไว้ในมือเลยถ้าได้ Eagle ไว้ในมือการแข่งขันคืนนี้ก็จะมีความหมายเพราะถ้าเกิดหลายคนหรือบางคนที่ได้ Eagle เนี่ยเกิดเล่นปาฏิหาริย์ขึ้นมาทำ double Eagle หรือทำ albatross ซึ่งมันยากนะแต่ถ้าดวงบันดาลจะเป็นเนี่ยก็เป็นได้ในคืนนี้เนี่ยก็ปรากฏว่าณบัดนี้เนี่ยหมดสิทธิ์ทุกคนแล้วเมื่อคุณไม่มี Eagle หรือถ้าเมื่อคืนมีใครได้ albatross ไว้สักคนหนึ่งก็ไม่เป็นไรก็รอได้ถ้าได้ albatross ไว้เมื่อคืนวันนี้ได้ Eagle นะครับก็ได้เหมือนกันนะฮะแต่ปรากฏว่าเมื่อคืนนี้ไม่มีใครได้นะครับทุกคนก็ได้เบอร์ดี้อย่างเก่งเมื่อไม่มี double Eagle ไม่มี Eagle ของเมื่อคืนนี้ก็แปลว่าไม่จำเป็นต้องลุ้นคืนสุดท้ายละเนี่ยไม่จำเป็นต้องลุ้นคืนสุดท้ายนั่นแปลว่า ใช้เงินคะแนนสะสมครับประทานโทษคะแนนสะสมรางวัลนี้นะครับที่เรียกกันว่า Aaron นะครับ Risk Reward นั้นก็เป็นของอาฒยา ฐิติกุล 100% ครับท่านผู้ฟัง 100% นะครับตอนนี้ก็เป็นที่ชัดเจนแล้วว่าเป็นของเธอแน่นอน Aeon Risk Reward Challenge ครับก็เป็นของจีโน่อย่างแน่นอนรางวัล1ล้านเหรียญเป็นของเธอครับไม่ต้องรอรุ้นวันสุดท้ายกันเลยจ่าแฉ่งก็เลยต้องมาจัดรายการพิเศษนะฮะ มากราบเรียนท่านผู้ฟังให้ทราบมาดีใจกันล่วงหน้าเดี๋ยวรายละเอียดต่างๆไว้คุยกันวันพรุ่งนี้อีกทีหนึ่งแต่วันนี้มาดีใจล่วงหน้ากันก่อนว่า1ล้านเหรียญนะครับคิดเป็นเงินไทยณนาทีนี้34ล้าน8แสนบาทนะฮะ 34.8 นาทีนี้เลยอัตราแลกเปลี่ยนเหมือนเงินของเราอ่อนมาหน่อยหนึ่งตอนนี้ก็เป็นเรื่องที่ดีไงอ่อนเราก็จะได้เงินบาทมากขึ้น 34.8 เนี่ยนะครับก็แปลว่าน้องเราเนี่ยจะได้อีก 34.8 ล้านนะครับเอาปัดไปเป็น 35 ล้านกันแล้วกันอย่างแน่นอนครับรอการประกาศอย่างเป็นทางการเท่านั้นเองครับแม่เจ้าแฉงก็เลยต้องกลับไปดูสถิติว่าถ้าที่ผ่านมาเนี่ยน้องเราทำเงินไว้เท่าไหร่แล้วเนี่ยตั้งแต่เล่นมานะจีโน่เนี่ยนะครับมาได้ทั้งหมดแล้วเนี่ยถ้ายังไม่รวม วันนี้นะ ถ้ารวมวันนี้ด้วยเนี่ยก็คือว่า ทั้งหมดได้ทั้งหมดไปเนี่ย 5,791,000 กับ 70 เหรียญนะครับท่านผู้ฟัง 5,791,000 นะฮะคือยังไม่ได้รวมอีก1ล้านเพราะว่า1ล้านนี่เราไม่แน่ใจว่าเขาจะนับหรือเปล่าแต่ว่าที่เธอได้เงินสะสมที่นับมาเนี่ย5ล้านกว่าเหรียญแล้วนะครับคิดเป็นเงินไทยก็190กว่าล้านแล้วนะครับถ้าเผื่อว่ารวมวันนี้อีก 3-4 ล้านเนี่ยมันจะ200กว่าล้านเลยทีเดียวก็นับว่าเธอได้หาเงินนะครับให้แก่ประเทศชาติให้แก่ตัวเธอเองด้วยล่ะนะฮะอย่างมากมายมหาศาลก็ถือว่าเงินไม่เป็นไรครับเราก็ยกให้แก่น้องจีโน่ไปยกให้กับทีมงานไปผู้สร้างเธอไปนะฮะแต่ว่าเกียรติยศศักดิ์ศรีความสุขและก็ชัยชนะความภาคภูมิใจเราก็จะได้ร่วมกันครับเพราะว่าทุกครั้งที่จีโน่แข่งขันหรือว่าสาวไทยและคนอื่นๆแข่งขันก็จะประทับธงไทยไว้อยู่ข้างหน้าชื่อของแต่ละคน leaderboard ที่ขึ้นมาไม่ว่าจะอยู่ในอินเทอร์เน็ตหรือไม่ว่าจะอยู่ในโทรทัศน์ก็จะเห็นธงชาติไทยของเราอยู่ธงไตรรงค์ของเราอยู่เสียดายว่ามันไม่โบกสะบัดแต่ว่าก็ชัดเจนนะครับอยู่หน้าชื่อสาวเหล่านี้แล้วสาวๆเหล่านี้ก็มักจะอยู่ที่ต้นๆโดยเฉพาะอย่างของ จีโน่เนี่ยก็เคยได้เป็นแชมป์เป็นระดับหนึ่งมาเมื่อ2ปีก่อนโน้นนะครับปีที่แล้วปีนี้ยังไม่ได้เลยได้ไปแชมป์หนึ่งละเขาถือว่าได้แชมป์หนึ่งแต่มันเป็นประเภทคู่ที่แบ่งกับลูนิงหยินแต่โอเคก็ถือว่าเป็นแชมป์ไปนะก็นำความภาคภูมิใจให้แก่พวกเราอยู่แล้วถือว่าเป็นความภาคภูมิใจร่วมกันอย่างที่ว่านะครับก็จึงต้องขอบคุณน้องนะครับที่สามารถที่จะมาคว้ารางวัลนี้ได้อีกนะครับซึ่งแน่นอนอย่างที่บอกไว้รางวัลเป็นของเธอแต่ชื่อเสียงเกียรติยศก็เป็นของประเทศไทยก็จะเป็นการกล่าวขวัญมีการชื่นชมว่าน้องจีโน่สาว 21 ปีจากประเทศไทยคว้าเงินรางวัล AON List Reward นะครับ Challenge ของปีนี้ไปครองนะครับท่านผู้ฟังก็โดยที่ไม่ได้ลงแข่งแต่สุดท้ายนี่แหละแต่โดยกติกาเขาเอื้อให้เราทำที่นี้ได้นะครับเราก็ยินดีกับเธอนะครับท่านผู้ฟังเอาละครับก่อนที่เราจะร่ำราพอยินดีกันพอสมควรแล้วก็รายงานสักหน่อยว่า3วันเนี่ยเป็นยังไงนะครับก็ปรากฏว่าชาลีฮานขึ้นนำอยู่ในขณะนี้จากอังกฤษ-12ครับเป็นที่1แต่ก็มีที่2ไล่มาเลยทีเดียวครับเนลี่คอด้า-11ครับโอ้โหน่าหวาดเสียวมากและที่2ร่วมอีกคนก็เป็นไวเวยจาง คนนี้จากจีนครับ-11 เช่นเดียวกันที่ 4 ร่วมมี 2 คนจินฮีอิมจากเกาหลี-9ครับและคนนี้ที่ 4 ร่วมที่นำธงไตรลงไปประทับไว้ในอันดับที่ 4 ร่วมนี่นะครับวิชนีมีชัยครับท่านผู้ฟังโอ้ทำได้-9เป็นสาวไทยคนเดียวที่กระโดดขึ้นมาอยู่ใน leaderboard หน้าแรกกันเลยทีเดียวครับสาวไทยอื่นๆอาจจะเล่นไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับในรายการนี้ดูรายชื่อกันแล้วเนี่ยก็เห็นว่าไปอยู่ล่างๆกันนะครับเป็นส่วนใหญ่อภิชยายุบล-2เอลียา-1ไปอยู่ข้างล่างครับท่านผู้ฟังแพตตี้ก็ even par ธิดาภาก็ even par ชเนตีนั้นบวก3เลยก็แปลว่าอยู่ล่างๆกันเป็นส่วนใหญ่นะครับแต่ก็อภิชยาเนี่ยก็-2นะครับอยู่ข้างล่างเลยแต่ก็ไม่เป็นไรครับก็ถือว่าผ่านการตัดตัวมามีไม่ผ่านเพียงน่าจะเป็นโมริยาคนเดียวนอกนั้นก็ผ่านมาก็ลุ้นว่าวันสุดท้ายให้เล่นดีหน่อยจะได้เงินรางวัลมาใช้กันนะครับเอาละครับท่านผู้ฟังก็ให้เห็นภาพของสาวไทยเราคนอื่นๆไปด้วยนะครับว่าเป็นอย่างไรส่วนคนดังที่เป็นคู่แข่งของน้องจีโน่นะครับนอกจากทางด้านของเนลลี่คอร์ด้าจะเป็นที่2ร่วมแล้วเนี่ยนะครับคนอื่นๆเป็นยังไงกันบ้างลิเลียวูตอนนี้-6เป็นที่11ร่วมครับท่านผู้ฟังแฮนันริว-5นะครับก็เป็นที่17ร่วมครับลูนิงหยินนั้น-3เป็นที่31ร่วมครับนั่นก็คือ4คนที่เป็นคู่แข่งของจีโน่ของเรานะครับก็ใครก็ได้ครับจะเป็นแชมป์เราก็ไม่ว่ายินดีเชียร์ขอให้เล่นดีและเป็นแชมป์กันนะฮะแต่คนโดยเฉพาะเนลลี่คอร์ด้าเนี่ยอาจจะคว้าแชมป์อีกหนึ่งรายการแต่การที่ไม่ได้แชมป์หรือว่าไม่ได้รางวัลเงิน reward ที่ว่านี้ไปด้วย list reward ไปด้วยเราก็พอใจแล้วครับท่านผู้ฟังเอาละครับนี่คือเรื่องราวพิเศษในวันพิเศษพิเศษครับขอรายงานในเฉพาะวันนี้กันละกันรายละเอียดต่างๆไว้ว่ากันในวันพรุ่งนี้นะครับท่านผู้ฟังวันนี้มาดีใจล่วงหน้ากับน้องจีโน่ของเราครับก็คงได้เวลาที่จะต้องร่ำลากันตรงนี้ครับท่านผู้ฟังเนื่องจากมากันแบบฉุกเฉินนะฮะไม่ได้เตรียมอะไรมากคว้าไมโครโฟนได้ก็บันทึกเลยนะครับก็เพราะฉะนั้นผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยเหมือนเช่นเคยแต่นี้พบกันใหม่วันพรุ่งนี้เลยนะครับวันจันทร์พรุ่งนี้เรามายินดีกันอย่างเต็มตัวอีกครั้งพร้อมกับรายงานด้วยว่ารายการนี้นะครับใครนะครับเป็นแชมป์นะครับมาติดตามกันต่อไปพบกันวันพรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ
สำหรับใครที่ไม่อยากพลาดสนทนากับจ่าแฉ่งแบบไม่สดๆ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ และสามารถติดตามความเคลื่อนไหวได้ทาง Facebook และ YouTube แค่เพียงพิมพ์คำว่า Zoomzogzag ฝากด้วยนะครับ